ทุกคนครับ มาแล้วครับ ถึงทุกคนที่รอคอย
ถูกผู้เตียงเถิด
โอ้โห เดี๋ยว ดอกแรก เป็นไง
คลิปวีดีโอต่อไปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่รุนแรง หรือการกระทำใดๆ รุ่งอีกแล้วขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องรุ่งอีกแล้วเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้ ผมจะไม่มาแกล้งอะไรใดเด็ดขาดครับ หรือไม่ทำกินอะไรต่างๆนะครับ แต่ผมนี่ดูนี่เลย โทรศัพท์นะครับ รุ่นปุ่มกดระดับ Limited Edition นะครับผมก็เป็นสมัยก่อนที่คนแก่ชอบใช้กันนะครับ สมัยนี้ก็ใช้ได้นะครับ คนแก่เล่นทัชสกรีนไม่เป็นนะครับ ผมก็ ทุกคนเคยสงสัยไหมคลิปนี้ ผมจะมาทำอันนี้เลย ทุบมันนะครับ ใช่ไหมมัน เราจะมาทุบ ดูข้างในกันว่ามันมีอะไร มันจะมีทองจริงหรือเปล่านะครับ อย่างเขาเอาไปแลกกระถางอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีทองจริงไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพิสูจน์เลย เราจะทุบให้แหลกแล้วก็ดูข้างในกันเป็นยังไงนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยสงสัยแน่นอน เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูในวันนี้นะครับ ไปก่อนอื่นจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปกดติดตามผมได้ที่ Facebook ส่วนตัวของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยังสวัสดี <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย
ฮะ
โอเคครับ ทุกคนก็ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มสังหารมันเลยนะครับ
จะ
ผมมีเครื่องมือนี่ <laughs> น่าจะได้เนาะ ขอบอกกันนะครับว่าเครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องที่ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ พังแล้วก็ไม่สามารถกลับมาใช้งานได้นะครับ ถ้าซ่อมก็ซื้อเครื่องใหม่ดีกว่านะครับไปเดี๋ยวเราไป ทุบกันตามมาหมด โอเคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะปะทุบกันเลย โอ้โหระเบิดไหมครับหมอนครับเอ๊ะแกะแบตก่อนดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรก
เออพอแบตได้ระเบิด
เดี๋ยวมันระเบิดนะครับ
เออ
หมอนมันกลัวระเบิดด้วยนะครับผม
อยากถ่ายด้วย
นี่นะครับข้างในแบบจะเป็นอย่างนี้เลย
เอามือออกกันเลยดอกเอามือแกออกกันเลยดอกมาแบตเราซื้อให้เอง
เรียบ นะครับ เดี๋ยวเราจะตีแบตด้วยนะครับ
ตีพองเนี่ยเอายา
ทุบเลย <laughs> โอเค
เอามา
มาดูข้างใน เดี๋ยวค่อยเก็บมาดูข้างใน ดูนะครับ ข้างในนะครับเป็นอย่างนี้ครับ ดู โบราณจัดนะครับท่านผู้ชม
มึงอะโบราณ
โอ้มีช่องใส่ memory card นะครับแล้วก็ซิม2ช่องนะครับ
ไหนดูดิ
ดู เห็นไหม โอเคไป เริ่มกันเลยอันนี้ก็เคสโง่ๆนะครับไป ทุกคนครับ มาแล้วครับ ถึงทุกคนที่รอคอย
ถูกผู้เตียงเถิด
โอ้ เดี๋ยว ดอกแรก เป็นไง โอ้โหแตกสัตว์มันแตก
อ่ะทุบมันก็แตกแล้ววะเออ
โอ้
ดูนะครับทุกคน
อันนึงนะครับ ย้ำนะครับ เครื่องนี้มันพังแล้วนะครับ ผมไม่ได้ทำฟุ่มเฟือยนะครับผม โอ้หน้าจอออกมาก่อนเลยนะครับ ผมก็น้องๆหนูๆห้ามลอกเลียนแบบกันนะครับ เกิดอันตรายได้นะครับ บาดมือบาดอะไร นะครับ ทุบต่อทุบต่อ ดู ท่านผู้ชมมาดู โอ้ดูครับท่านผู้ชม เละ อุ้ยเสียวบาดมือว่ะ มาท่านผู้ชมดู ตั้งเลยแล้วกัน รสชาติใช้ได้เอาไม่ใช่ ดูข้างในนะครับเป็นแผง แต่ กล้องไม่ตามวะแต่นะครับ เราจะมาหาทองกันวันนี้นะครับผม จะเจอทองไหม โอ้เสียวเว้ย โอเค เอามีดผ่าต่อเลยแล้วกัน เอามีดผ่าเลยแล้วกันนะครับ จะมีทองไหมวะมัน โอเคตอนนี้เราได้ชิ้นส่วนข้างในมันมาแล้ว ดูเดี๋ยว
เหรียญบาทตก
เฮ้ย นี่มันเล็กแล้วมัน
เหล็กไหล
ดู
เหล็กไหล
ทุกคนครับ เล็กเลยวะเล็กรุ่นหรือเปล่าวะ
เหล็กไหลเหล็กไหล
แข็งนะดู
น่ะเหล็กไหลไหมมันตกก็ไหล
นะครับอันนี้ก็เป็นแผงหน้าจอ
แผงโซลาร์เซลล์
นะครับ ดู โอ้ปุ่มโคตรเสร็จโคตรสด
เสร็จนี่มึงน่ะเสร็จ
<laughs> โอ้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแผงวงจรหรือเปล่านะเออใช่เอ้แผงใส่ซิมวงจรใส่ซิมนะครับพวกมูนี้แบบ โอ้เสียงประตูลั่นด้วยครับท่านผู้ชม <laughs> ไอ้สัตว์ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับดู เป็นลำโพงนะครับ โคตรเฟี้ยวฟ้าว แต่มันจะมีทองไหมวะตรงนี้อย่าเพิ่งไปสนใจ
เฟี้ยวฟ้าวฟันหัก
อันนี้ก็เป็นแค่ เฮ้ยเราเอากล้องไว้หมอนกล้อง
เอาไปทายนะ
เอากล้องไว้ถ่ายไว้ติด
ควาย
สองเป็นสองแบบเหมือน iPhone นะครับท่านผู้ชม อ้าวอันนี้อะไรวะ มันจะเป็นฐานก้อนน้อยๆนะครับ
มันเป็นยาเหี้ยนะ
อ้าว เนี่ยทุกคนครับผมถ่ายอยู่มันก็มีเสียงรถไปมาอย่างเงี้ยนะครับ ธรรมดานะท่านผู้ชม นี่ กูทูบมาตั้งนานหมด
ไหนทองมึง
หรือว่าส่วนนี้จะเป็นเศษทอง
ไหนทองมึง
นี่ไงดู
โอ้
มาดูดิ
เวอร์วัง
กล้องมาดูดิ
ทองพองใน
เอ้าก็ทองดิ
ฮักง่ายขนาดนี้ ประสาทไอ้ประสาท
อ่ะต่อไปถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย
โอ้กูไม่อยู่เด้อเฮ้ดูคนเดียวเด้อ
เราตั้งกล้องมาดูซับแบ็คให้ดู
มึงอย่าจังไรเฮ้
มาไม่เอาไม่เล่นแบตนะครับ ไม่เอา นี่สิ่งผมทุบมาก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องที่ใช้งานไม่ได้นะครับราคาปั๊บเครื่องนี้น่าจะอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ เนาะหมดเนาะ ดูทุบมาดิ เนี่ยมีชิ้นส่วนแค่นี้เองนะครับท่านผู้ชม มีชิ้นส่วนเท่านี้นะครับ ก็นั่นแหละ หรือว่าทองมันจะอยู่ในนี่วะหมด ในหน้าจอลองไหม
ไม่มีมันไม่มีหรอกไม่มีอยู่จริงหรอก
โอ้ยลองยี่ทำไมกูล่ะ
ฟันเหนียวจริงกูจะขำให้ดู
มาดิมาดิ มาดิมาดิ ทองมันต้องมี เหี้ยอะไรวะ
บาดมืออีก
ทองมันต้องมี นี่พวกเนี้ยมาแล้ว
มี อยู่ลานท้อง
ดูครับมันต้องมีทองครับเฮ้ย โอ้ข้างในเป็นแบบนี้นะครับข้างในของหน้าจอนะครับดู
เป็นกระจก
เป็นกระจก
ใน
แบบเป็นลายๆนะครับ
สองหน้ามึงด้วย
แบบเป็นลายๆอ่ะ สองหน้าไม่เห็นครับ โอ้โห ข้างหลังก็จะมีประมาณนี้เลยไม่มีอะไรมากนะครับ โอ้ ไม่มีทองนะครับ เนี่ยทองลองไปบอกร้านทองดูเนี่ย
มึงไปบอกอะมึงไปอ่ะไปขายปะ เวน
เอาแล้วกล่องมันอยู่ไหนวะหมด
นี่กำลังขาย
กล่องเครื่องนี้ อ๋อผมรู้เจอกล้องแล้วท่านผู้ชมดูชิ้นส่วนกล้อง หมอเห็นอะไรไหมเห็นกล้องไหม เห็นไหม
เบอร์เห็นเบอร์
ดูกล้อง เห็นไหมท่านผู้ชม
เออเห็นละ นิดนิดนึง
ดู กล้องมีแค่นี้จริงๆนะครับอันนิดเดียวนะครับ ดูแล้วก็ทำเลนมาเป็นอย่างใหญ่
เท่า เท่าของมึงเลยนิดเดียวน่ะ
โอ้ยสัตว์เกินไป นะครับก็ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับดู รวมๆเนี่ยแหละครับ ที่ผมทำมาทั้งหมดเพื่ออะไรก็ไม่รู้ อยากจะเจอทองในโทรศัพท์ก็ไม่ได้เจอนะครับไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรารุ่งอีกแล้วด้วยนะครับอยากให้มาผมมา ทุบเครื่อง ไหน
เครื่องยังถ่าย
ฮะ
เครื่องกำลังถ่าย
<laughs> ไม่ใช่อยากให้ผมมาทุบดูเครื่องแบบสมัยใหม่เลยทันสมัยเลยก็
ไม่มีตามซื้อ
ช่วยกันแชร์ ช่วยกันดูเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็คลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับไม่เจอทองครับ
เจอแต่
กี่นาทีละ
แปด
โอ เคปะต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าไป